ใครจะไปเชื่อว่าใบใบใหญ่ขนาดนี้สมบูรณ์มาก
ใบใหญ่ คนก็เห็นก็ชอบนี่ลำพึงวันนั้นเขามาก็คุยก็ฟังบอกลำพึง
เนี่ย ครับ
เอาเอาลองเอาเข้าปลูกมันแล้วไม่สวยนะบอกพึง ลองเอาปุ๋ยไปก็เขาก็ปันไปลูกหนึ่งเข้าไปทรายทรายทราย
อา ครับ
ได้สักครึ่งเดือนแล้วก็ว่าเออจะติดมันมันกำลังแตกเขาว่าเนาะ
อา ครับ
กำลังแตกแล้วเมื่อวานซืนไปอนามัยไปเห็นก็โอ้ยสวยจริงๆ
อืม
เออน้องอามก็พูดว่าเนี่ยได้ปุ๋ยของปฏิดนะเนี่ยเขาว่า
<chuckles> อา เป็นปุ๋ยป้าติ๊ดแล้วนะ <chuckles>
แล้วโตเร็วสวยเออก็เรียกปุ๋ยปติด <laughs> เออก็แนะนำนะดีๆก็เราก็อยากให้เขาได้ดีอ่ะอ่า
เออเออ ใช่ไหม โอ้ดี ใช่ ครับ
เขาก็ชอบ
ดีกว่าเขาไปหมดเงินอย่างอื่นเนาะเยอะเต็มไปหมดแล้วก็ไม่โต
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราใช้ของเราดี เราก็แนะนำไม่หวงกัน
ค่ะ
ไม่หวงสูตรทีนี้ <chuckles> ใช้อะไรบอกหมด
ไม่หวงไม่หวงไม่หวง เราก็
คุณแม่นี่บอกหมดเลย
ค่ะค่ะ บอกหมดอยากให้เขาได้ไง
เออ ครับ
ค่ะเราก็
เราก็ดีใจเนาะ เห็นของเขาโต
ดีใจดีใจอ่ะโอ้ยไปเห็น
แล้วนี่มันครึ่ง ประมาณเดือนเดียวเองใช่ไหมครับ ที่ ที่แม่ไปดู
ค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่งบ้างจากเรา เขาไปใส่แล้ว
ไม่ถึงเดือนดี
ไม่ถึงเดือนด้วย
ยี่สิบประวันที่เขาเอาไปใส่อ่ะ
โอ้ ผิดตาเลย
ผิดตาเลยไปเห็นว่าอุ้ยพึ่งโทรไปบอกเลยอุ้ยพึ่งสวยจังนะ
เอ๊ย เออ
แล้วน้องอามก็วิ่งมาดักรถไงคือก็เดี๋ยวเราต้องกลับไงเขาเลยพาไปดูเดินดูเขาเขาบอกโอ้ยน้องอามไม่ผิดหวังอ่ะเนี่ย
<chuckles> เออ ต้นเล็กใช่ไหม ซื้อต้นเล็กอ๋อ
ต้นเล็ก
ถ้าต้นเล็กอะประมาณสัก สิบห้า วัน ยี่สิบ วันรู้แล้วครับ
ค่ะต้นเล็กนะ
ถ้าต้นใหญ่ใช้เวลาหน่อยเออ
ต้นต้นเขาต้นใหญ่ยังไม่ค่อยมีก็จะผึ่งปลูกเยอะ
อา
แต่ต้นใหญ่ๆก็จะมีไม่กี่ต้นนะ
ครับ
รุ่นรุ่นเนี้ยก็มีไม่กี่ต้นนะ
ครับ
ค่ะมีสิบกว่าต้นถึงนอกนั้นรุ่นใหม่หมด
อืม ถ้าเขาไม่เยอะมากก็แบ่งกับแม่ได้เลยเนาะอา
อ่าค่ะแต่ก็ทำสวนที่นี่ใหญ่นะเขาทำตั้งสิบห้าไร่อ่ะ
อ้อ โอ้โฮเยอะเหมือนกันนะ
เขาปลูก ปลูกปลูกที่หลังเนี่ยสิบห้าไร่นะเนี่ย
อา ก็บอกได้ครับ เดี๋ยวเราทางร้านไปช่วยแนะนำตรวจ เผื่อมีตรวจดินตรวจแปลงอะไรให้ แม่บอกได้
ค่ะค่ะ
นะครับ เพราะว่าเราไม่ ไม่ได้คิดอย่างที่เห็นอะ ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอยู่ แล้ว
ค่ะค่ะ
เราก็ไปตรวจดินให้ เผื่อมีปัญหาอะไรเราจะได้แก้ไขปัญหาให้ได้
เออ
ครับผม โอ้โฮเยอะ
แต่แต่แต่แล้วอูหลับสวยเห็นนะดีใจกับเขาเนาะ
โอ้โฮ เออ
พออุ้ยลำพึงเราดีใจด้วยเนี่ยเนี่ยตายปุ๋ยแล้วมันได้ผลดี
ครับ
เออตอนนั้นก็บอกเขาก็ยังเฉยๆเนาะทีแรกๆเลยอ่ะ
อาๆ ครับ
แล้วแล้วก็วันนั้นมานั่งคุยกันนี่บอกพึงลองเอาไปสักลุงก่อนลองดูให้เขาลองก่อนพอทรายได้สักครึ่งเดือนเนี่ยไปหนึ่งประมาณครึ่งเดือนได้ยี่สิบวันโอ้ยมันโต
ๆ อา ครับ เออ
กำลังแตกใบอ่ะกำลังแตกใบสวยอ่อนแต่น้องอามเขาก็สิบวันฉีดยา
อา อื ม ครับ
สิบห้าวันฉีดยาสิบวันฉีดยาสิบวันตีใส่ปุ๋ย
อาครับๆอา
อ่าเขาเขาเขาแหละสวยเร็วอ่ะ
ครับ เขาคุมแมลงอยู่ด้วยเนาะอา
ค่ะ
ครับ ๆ โอ้โฮ ดีใจเนาะ
เออดีใจไปเห็นแล้วดีใจ
เราเห็นเราก็ดีใจ โอ้
บอกว่าอุ้ยพึงเราดีใจรู้ทำแล้วดีมันก็ไม่ผิดหวัง
ครับ จริง ๆ แม่นันทาก็แนะนำหลายคนแล้วเหมือนกันนะเนี่ย แนะนำพี่ติ๊ด
อ่า
อ๋ออันนั้นเขาแวะมาถามด้วยใช่ไหม
อ่า น้องนิด
<chuckles> เฮ้ย ใบทำไมก็ใครเห็นก็ต้องทักแม่
<laughs>
เพราะใบมันใหญ่
อ่า
มันเต็ม
แล้วก็คนปลายุบแต่คนปลายุบมาเขาจะไปทำสวนอยู่ทาง
อา
บ่อทอง
อา
อ่าแล้วก็ว่าเดี๋ยวก็จะมา
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปลูก
ครับๆโอ้เนี่ย
ว่าเดี๋ยวก็จะมาถามปติดใช่อะไรอะไร
ครับ
อ่าเนี่ย
เรามีดีก็บอกกันเนาะโอ้
ค่ะ ก็เราก็อยากให้เขาดีอะได้เนาะ
ครับ ครับ ยิ่งตอนเนี้ยปุ๋ยเคมีแพงด้วย แล้วไปใช้ไม่ได้ผล
ค่ะ
แล้วก็เสียเวลาด้วย
อ่าดิน
แต่ของเราเนี่ยเอ่อ แค่เห็นไหม หก สอง เดือน สาม เดือนต้นมันไป อย่างงี้เราก็ดีใจครับ
อ่าผิดตาเร็ว
ผิดตาเร็ว
มันผิดตา
ครับผม
ก็คนเห็นเนี่ยก็มาเนี่ยก็ชอบกันนะคนที่ว่ารู้จักกันเนาะเขาว่าปฏิดไปซื้อปุ๋ยที่ไหนอะไรก็บอกเขาเนี่ยให้บอกให้เขาฟัง
นี่ อาครับ อา ครับ พอเราบอกก็ไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์อะไรเขา คือบอกเขาไปเลยว่ายังไงเออ
ค่ะ บอกไปเลยก็เราก็อยากให้เขา
เราก็ไม่ได้ขาย เราไม่ได้อะไร เราใช้อย่างเดียว <chuckles>
ใช่ใช่ใช่อย่างเดียวแล้วก็บอกกันเนี่ยเนี่ย
เออ
ลายปุ๋ยเนี่ยเขาดีนกเรียกตาทองล้นนะนะ
อา
ก็ <laughs> บอกกันเนี่ยใช่
<chuckles> เรียกทองล้นครับ ทองล้น
ใช่ปุ๋ยทองลุงทองล้นบอกแบบเนี้ย
เดะ อา เสี่ย เสี่ยอ๊อดก็เรียกแม่ทองล้น <chuckles> เสี่ยอ๊อดไม่เรียกแม่ทองล้น <chuckles> แต่ว่าเนี่ยเลยบอกว่า
เนี่ย เออ
ถ้าอย่างงี้ไปเรื่อย ๆ ต่อไปทองล้นบ้านแน่นอน <chuckles> เพราะว่าเดี๋ยวได้ทุเรียนเยอะ
<laughs>
ทองล้นบ้านแน่นอน <chuckles>
อ่า ทองทองล้นลงมาแน่เนาะ
ครับ ๆ